SAN Danchou ก่อนจะเริ่มกันผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง SAN Danchou นะครับ สำนักพิมพ์อาเทนาเป็นสำนักพิมพ์แนวแฟนตาซีเยาวชน สามารถอ่านได้ทุกเพศทุกวัย หากสนใจสามารถเข้าไปสอบถามและสั่งซื้อได้ทาง Facebook Page Athena Publishing House และตามร้านหนังสือทั่วไป ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่สมัคร member ทุกๆท่านนะครับ
<coughs> ผมอาจจะกินนมแล้วก็อาจจะกินเอ่อน้ำไปสักพักด้วยนะครับทุกคน ถ้าเกิดได้ยินเสียงจอบแจ๊บแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคไป โอเค เราจะไปพบกับรุ่นพี่เอ่อชาว อ่าชาวชาวอะไรยังไม่มั่นใจแต่ว่าเขาอยู่กับซันโกโนมิยะนะครับอ่าเผื่อใครนึกไม่ออกเทเป้คือใครใช่ปะตอนนั้นที่เราหนีออกมาจากจากในเรื่องหลักนะครับแล้วก็เราก็ไปเจอกับทหารของฝ่ายต่อต้านคนหนึ่งนะครับเขากำลังโดนลุมกระทืบอยู่โดยซามูไรนะครับเราก็เลยช่วยเหลือเขา อ่าเขารอดชีวิตมาได้แล้วเขาก็เหมือนเป็นรุ่นพี่เราอะตอนเนี้ยพาเราเดินทัวร์ใช่ปะแล้วก็หลังจากที่ได้เจอกับซันโกโนมิยะโคโคมินะครับผู้บัญชาการใหญ่หรือมิโกะคนปัจจุบันของทางเกาะวัทัตสึมิเธอก็ อ่าเชิญเราไปที่วัทัตสึมินะครับ <coughs> เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกับวัทัตสึมิเป็นเกาะแรกถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเพื่อพูดคุยถึงแผนการแล้วก็อื่นๆนะครับของทัพต่อต้านแล้วเทเป้ก็ ไหนๆเขาก็รู้จักเราแล้วแล้วก็เขารู้จักเกาะวัทัตสึมิเป็นอย่างดีเราก็เลยจะต้องไปหาเทเป้แล้วก็เขาน่าจะพาเราไปที่วัทัตสึมินะครับสวัสดีจ้าเทเป้
たんだね。
อ่ะตัวเอกมาแล้วเหรอ
もうすぐサンゴノミヤ様との約束の日だ。
ใกล้ถึงวันนัดกับท่านซันโกโนมิยะแล้วนะ
そろそろ出発しよう。
ให้ตาย ก็นึกว่าจะ พาเราไปเลยอ่ะ โหเทเป้สุดท้ายเราก็ต้องขับไปเองอยู่ดีอ่ะโถ เอาวะ ไป โดดลงเรือแล้วเดี๋ยวไปที่ค่ายของกองทัพต่อเอ้ยเดี๋ยวนะ ไปที่ค่ายของทัพต่อต้านเหรอผมยังไม่เห็นอะไรที่มันหน้าตาเหมือนกับวัดทัตสึมิเลยนะ แต่มันใกล้มากแล้วนะน่าจะเป็นที่นี่นะครับ <coughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ ซากของสัตว์ทะเลเหรอ โอ้ผมชอบอะไรอย่างนี้จังเลยครับ ผมไม่ได้ชอบซากอะไรตายหรอกนะแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีการที่เขาเอาสิ่งแบบนี้มาไว้ในสถานที่ แบบเนี้ยมันทำให้ทำให้มีประวัติที่น่าน่าติดตามนะครับ ผมจะหลงทางก็ควรจะมีขอบเขตกว่านี้ปะ แล้วนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหนะ ผมแบบเอาเรือเข้ามาติดในนี้โอเคทิ้งแล้วโอ้โหนี่ไง วัทัตสึมิ วัทัตสึมิไอแลนด์ครับ โอ้โห เชด งดงามแท้ เยี่ยม หยุดซนดิไปเนื้อเรื่อง
ここが僕たち綿津見島軍隊の訓練営だ。
นี่คือค่ายฝึก ทหารนะครับของพวกเราบนวาทัตสึมินะ
今ある抵抗軍は
เออแย่แล้วสิ
もうすぐサンゴノ宮様との約束の時間だ。
ใกล้ถึงเวลานัดกับท่านซังโนมิยะแล้ว อ๋อ จะเข้าไปชุมแล้วครับ
今度また君。
หืม <coughs> เทปเป้ไม่ใช่เหรอ กลับมาที่เกาะวาทัตสึมิแล้วเหรอ แล้วคนนี้คือเด็กใหม่ที่แข็งแกร่งราวกับวัว ยิงธนูแม่น เหมือนจับวางแล้วก็คงกระพันราวกับเพชรคนนั้นน่ะเหรอ มันก็อวยเกินไปอ่ะ ไหนไพมอนพูดอะไรสักหน่อยดิ ทำไมถึงมีข่าวลือแบบนี้ได้อะ <laughs> แกใช่ไหมเทปเป้ไม่ต้องมาทำหน้าเลยนะ
先ほど大久保の兄貴から
ซันโกโนมิยะสมาครับเมื่อกี้ผม
支援という言葉が聞こえましたが、
เหมือนผมจะได้ยินอ่ะ โอคุโบะพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับใครจะมาสนับสนุนนั่นหมายความว่ายังไงล่ะครับ
一体何のことでしょうか。
少し前に、
<coughs> ไม่นานก่อนหน้านี้น่ะมีคนเขียนจดหมายมาถึงฉันน่ะ
ある方から手紙が届いたのです。その方は、
บอกว่าต้องการที่จะเข้าสนับสนุนต่อ
海島の抗争を支援するために
อาการต่อต้านที่เกาะ
大量の物資を送り届けてくださいました。
วาทัตสึมิ อีกทั้งยังส่งเสบียงจำนวนมากมาให้ด้วย อืม ผมได้กลิ่นตุตุแฮะ ผมได้กลิ่นตุตุมากๆเลยกับเรื่องนี้ จะพึ่งพาได้จริงๆเหรอซังโกโนมิยะคุง
私も疑念を抱いていますが、
ฉันเองก็ติดใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ただ、海島の資源はあまり豊かではないので、
แต่ไม่ว่ายังไงเกาะวาทัตสึมิก็ไม่ได้ร่ำรวยมั่นมั่งคั่งอะไร
この物資は確かに渡りの船とも言えるでしょう。
เสบียงล็อตนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มาได้อย่างถูกจังหวะเสียจริงๆ ก็นั่นแหละโคโคมิ แต่เธอก็อย่าประมาทเชียวนะ จะว่าไปผมผมลืม reaction โคโคมิไปได้ไงเนี่ย หรือเธอธรรมดาไปในสายตาผม
相手側の要求。
ท่านซังโกโนมิยะอาหารที่แนวหน้าจะดีขึ้นไหม
前線への食料供給も良くなるのでしょうか。何日か前に負傷兵営に行ったら、
ผมไปค่ายผู้บาดเจ็บเมื่อวันก่อนเจ้าพวกนั้นโวยวายว่าอยากจะกินเนื้อน่ะ
仲間たちが焼肉を食べたいと騒いでました。
อยากจะกินเนื้อย่างเหรอ
ご安心を。
<laughs> วางใจเถอะฉันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
もう手配してありますよ。
รับประกันว่ามีเนื้อย่างให้กินจนอิ่มท้องแน่นอน
これで焼肉をお腹いっぱい任命します。
เธอจะได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Swordfish ทู นะครับ แห่งวัทัตสึมิ อะไรวะเนี่ย
めめめメカジキにばん隊
จำได้ว่าแค่จะเข้าไปอยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษก็ยากมากๆแล้วนะ
加入するだけでも困難なのに、一気に隊長になるなんて
แต่นี่ถึงได้เป็นหัวหน้าในทันทีเลย
すごすぎます。
มันมันจะลูกรักเกินไปหน่อยไหม
掟破りの任命ですが、
แม้ว่ามันจะเป็นการแต่งตั้งที่ไม่ธรรมดา
あなたの英知、勇気、力は、
แต่ฉันเชื่อว่าด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญ
隊を勝利へ導くことができると信じています。
และความแข็งแกร่งของเธอเนี่ยจะทำให้เธอเนี่ยสามารถนำทีมไปสู่ชัยชนะได้นะครับ โอ้เยี่ยมเลย แล้วพวกเราต้องไปรับตำแหน่งเมื่อไหร่อะหน่วยซอสฟีสองยินดีต้อนรับ
にばん隊、いつでも準備は整っています。
เราไปทางฝั่งตะวันออก ขอบคุณมากนะในเมื่อมีความดีความชอบก็ต้องตกรางวัลให้เธอถึงจะถูกเทเป้เป็นไงบ้างตอนเนี้ย
これほどの手柄を立てたのです。報酬をあげなくてはな任務を手配しました。
ฉันออกคำสั่งให้เขาเรียบร้อยแล้วล่ะเป็นปฏิบัติการจู่โจมกองทัพเรือของโชกุน
幕府海軍の奇襲作戦です。彼は後方にいたくないようでしたので、
เขาไม่ยอมอยู่แนวหลัง และฉันก็เคารพในการตัดสินใจของเขา
彼の選択を尊重しました。
หวังว่าเราจะยังได้เจอเทเป้อีกนะ อย่าเพิ่งไปตายที่ไหนนะเพื่อน
ところで、話は戻りますが、
กลับเข้าเรื่องสำคัญเถอะตัวเอก
ある特殊な任務をあなたに任せたいと思います。
มีภารกิจพิเศษที่ฉันจะมอบให้เธอทำ ไว้เทเป้กลับมาเมื่อไหร่เธอค่อยไปคุยกับเขา
彼ともお話ししてあげてください。
แล้วหาวันที่อากาศดีๆสักวันเพื่อออกทะเลก็ได้
天気のいい日は海に出るのもいいでしょう。本当に大丈夫かな。
เทเป้จะไม่เป็นไรใช่ไหมนะ
あいうっかり屋だから
พอนึกถึงความผลีผลามของเขาก่อนหน้านี้ก็ชักเป็นห่วงแฮะ
なんか心配だ。そうだ、
จริงสิตัวเอกพวกเราไปรอเขาที่ค่ายฝึกซ้อมกันเถอะ
訓練営であいつを待と
นั่นดิ ผมก็ค่อนข้างเป็นห่วงเทเป้นะครับ หลังจากฝึกฝนกับหน่วยอะไรสักอย่าง
久しぶり。
ไม่เจอกันนานเลยนะตัวเอก
どう？メカジキにばん隊の人たちとはうまくやってる？
เป็นไงบ้าง เข้ากับอ่าซอสฟิสสองได้หรือยัง
じゃあ先輩であるこの僕が兵をまとめる方法を教えてあげよ
<laughs> รุ่นพี่อย่างฉันเนี่ย สอนวิธีการรวมทหารให้เป็นหนึ่งเดียวแก่เธอซะหน่อยแล้วกันนะ
う。てっぺい、
เอ้ยเทเป้คุณไปได้ยินมาจากที่ไหนกันอะ
それどこで聞いたんだ？
う。僕を舐めてもらっちゃ困るな。
<laughs> อย่าดูถูกฉันนักล่ะ คุณเทเป้เองก็
そう、海戦で大きな手柄を立ててね、
ถูกต้องเพราะสิ่งที่ฉันทุ่มเทลงไปน่ะ
今や僕も特別行動隊の隊長さ。
ระหว่างศึกทางทะเลตอนนี้ฉันเองก็ได้เป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษแล้วเหมือนกันยังไงล่ะ
それに最も新しい小隊でニシン一番隊って言うんだ。
แถมยังเป็นหน่วยใหม่ล่าสุดด้วย
どうだ、すごそうな名前だろ。
เฮอร์ลิงเฮอร์ลิงหนึ่งเหรอเฮอร์ลิงคือตัวอะไรอีกอะ อีก <laughs> โอเคโอเค เป็นไงล่ะ ฟังดูสุดยอดไปเลยใช่ไหมอะ
しかも僕たちの隊服も制作中だってサングロミア様から聞いたんだ。
ฉันถามท่านซังโกมิยะแล้วล่ะ ท่านซังโกมิยะบอกว่าตอนนี้ชุด ประจำหน่วยอ่าของพวกเรากำลังอยู่ระหว่างการผลิต
制作が終わったら一緒に隊服を取りに行こう。
ไว้ผลิตเสร็จเมื่อไหร่พวกเราไปรับด้วยกันนะ
新しい隊服を着たらきっとすごくかっこいいぞ。
จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่แล้วก็มาเจอกันนะ อ๋อแค่คิดก็เท่แล้ว
ことだ。
เยี่ยมไปเลยนะ
これもすべて支援があったおかげだよ。
ต้องขอบคุณสิ่งของที่ได้มาจากพวกที่สนับสนุนพวกเราเอ้ยเอออ๋อ
その隊服、オイラにもあるのか？
ชุดประจำหน่วยอะไรนั่น ไพมอนจะได้บ้างไหมอะสมก็เป็นไพมอนจริงๆเลยฮะ
もちろん君も僕たち海島軍隊の一員なんだからね。
แน่นอนเธอเองก็จะเป็นสมาชิกคนหนึ่งในกองทหาร แห่งก่อวัฒสึมิของพวกเรานี่นะ มีใครจะสั่งตัดชุดให้ไพมอนด้วยเหรอ
じゃあ僕はこれでまた今度ね。
อ่าฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ตัวเอกไว้เจอกัน แหมดูหล่อขึ้นมาทันที
君も僕に軽々追い越されないよう気をつけてよ。
เธอก็ระวังตัวให้ดีล่ะอย่าปล่อยให้พวกเราแซงหน้าไปได้ง่ายๆเชียวนะ
オイラたちがお前に負けるもんか。
พวกเราไม่ยอมแพ้คุณหรอกนะ
うん、それはどうかな。
<coughs> ก็ไม่หรอกนะ
僕の矢は絶好調でね、
ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นน่ะ
手柄を立てるにはもってこいの状態なんだ。
นี่คือช่วงเวลาที่ดีสำหรับการสร้างผลงาน
小隊長になるなんてな。
<coughs> คิดไม่ถึงเลยว่าเทเป้เองก็จะได้เป็นถึงหัวหน้าหน่วยแล้วอ่ะ
どうやら本当に努力してるみたいだ。
ดูท่าทางจะพยายามน่าดูเลยนะเนี่ย ก็เยี่ยมไปเลยนะครับ เทเป้ก็มีตำแหน่งแล้วอะไรแล้วเนาะ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีเนาะสำหรับลูกพี่รุ่นพี่ของเรานะครับ โอเคไปไปไป
早く戻ろう。
ผมกดเล่นอัตโนมัติดีกว่า สรุปก็คือพวกเราน่าจะจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วสินะ
俺、
ยังไงซะพวกเรารีบไปกันเถอะเอ๊ะเทเป้ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ
てっぺいだ。なんでお前もここに？
เฮ้ยทำไมเทเป้แก่วะ
僕も驚いたよ。君たちもここで調査してたんだね。
แค่แค่ฉันเองก็แปลกใจเหมือนกันอะ
ちょうど物資を前線まで運んで、
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
今この近くの脅威を片付けようと。
ฉันเพิ่งจะขนเสบียงจากแนวหน้าเสร็จ แต่กลับมาก็เลยจัดการกับภัยคุกคามแถวนี้ซะหน่อย
大丈夫か？
แคกแคก
お前、なんか変
เป็นไรหรือเปล่าอ่ะเธอดูแปลกๆไปนะ
だぞ。
大丈夫大丈夫。多分この前海に出た時に体が冷えたんだ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าจะเป็นหวัดเพราะว่าออกทะเลเมื่อสองวันก่อนน่ะ
ここを通りかかった時。
โอ้รักษาสุขภาพด้วยนะเพื่อน
心配しないで。
ไม่ต้องห่วงหรอกนะร่างกายฉันแข็งแรงดี
僕はこの通りピンピンしてるよ。
มิโฮโยอย่าฆ่าเทเป้นะเว้ย ฆ่าเทเป้ผมโกรธมากเลยนะ
まさか
คิดไม่ถึงเลยว่าเทเป้จะถึง
鉄平がもう幕府軍の武士と戦えるようになってるとはな。
จะถึงขั้นสามารถ สู้กับซามูไรแห่งโชกุนได้แล้วแข็งแกร่งแบบไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
いつの間にかすごく成長したみたいだ。ここみ、
โคโคมิ
戻ってきたぞ。
<coughs> พวกเรากลับมาแล้ว
って、
อ้าว
あれ、
เจ้าชิบะโกโร่ก็อยู่นี่นะ
何かあったのか？
เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่านะ ดูเครียดกันจังเลยอ่ะ
この異常が発生した人はどれくらいいるのですか？
ประมาณกี่คนอ่ะ มีอาการผิดปกติแบบนี้อ่ะที่มีอาการผิดปกติน่ะ
まだ完全には統計できていません。
ยังไม่มีเวลานับยอดรวมเลยล่ะ
ここみ、ゴロ、
โคโคมิโกโร่
何かあったのか？
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
近頃抵抗軍の一部兵士たちに
ตัวเอก
奇妙な老化現象が発生しているんだ。
ทำไมเสียงมันหล่อจังวะ ตัวเอกช่วงนี้เกิดเกิดโรคประหลาดที่ทำให้ร่างกายแก่ตัวขึ้นกับทหารบางส่วนของกองทัพต่อต้าน
彼らを問い詰めたら、裏でこっそり支援者から
ฉันเรียกพวกเขามาสอบถามข้อมูล
いくつかの秘密兵器を手に入れていたことが発覚した。
ถึงได้รู้ว่าพวกเขาได้รับอาวุธลับเหรอจำนวนหนึ่งมาจากฝ่ายที่สนับสนุนเราอย่างเป็นการส่วนตัว อาวุธลับเหรอ
そいつらはみんな負けん気が強く、
อ๋อเฮ้ยหรือว่า
メガリレーに対して
พวกฟาตุยแน่เลยครับมันทำให้มันมีผลต่อร่างกายครับเนี่ย
極度の不満を抱いていた奴らだ。それら秘密兵器を手にした後、
ที่จู่ๆเทเป้ก็แข็งแกร่งขึ้นมา
こっそり使っていたらしい。
ใช่ปะแต่ผมก็ยังได้มาอันหนึ่ง
これを知っているのですか？
เอ๊ะนี่มัน ตัวเอกเธอรู้จักของสิ่งนี้เหรอ เนตรมารของฟาตุยไงล่ะ
ということは、
แบบนี้เหรอ
支援者の正体は
หรือว่าตัวตัวตนของฝ่ายที่สนับสนุนความจริงก็คือฟาตุยงั้นเหรอ
ファトゥイだったのか。
待った、
เดี๋ยวนะตัวเอก พูดถึงทหารที่แสดงอาการผิดปกติ
異常のある兵士って。
เทเป้
嘘だろ。
<coughs> ไม่มั้ง
早く見に行こう。
พวกเรารีบไปดูกันเถอะ ชิปแล้วครับ ไอ้พวกฟาตุย สำนักเทนริวกับสำนักคันโจเองก็ ร่วมมือกับฟาตุยแล้วก็ พยายามปลุกปั่น จนเกิดความขัดแย้งนี้ขึ้นมา
ああ、君たちか。来たんだね。
ให้ตายเหอะ อ่ะ พวกเธองั้นเหรอพวกพวกเธอใช่ไหมอ่ะ
ちょっと待ってね。今立つから。
เธอเขาแก่ลงมาอีกแล้วอ่ะ
あれ、
แป๊บหนึ่งนะ
おかしいな。
ฉันขอยืนขึ้นก่อน
体の力が抜けて。
แปลกจริงๆทำไมรู้สึกไม่มีแรงเลยล่ะ เทเป้
ん？
โอ
ああ、
้
まだ詳しく言ってなかったね。
ยังไม่มีเวลาได้บอกกับพวกเธอเลยนี่นะ
僕は最近、いくつもの手柄を立てたんだ。
ช่วงนี้ฉันสร้างผลงานได้อีกเพียบเลยอะ ให้ตายนายหยุดพูดอย่างนั้นดี
船に乗って幕府軍と海
เอ๊ะ แล้วอาวุธลับของฉัน มันคือ
じゃ がま？
Evil Eye น่ะ มันคือเนตรมาร
聞くからにいいものじゃないみたいだね。
เนตรมารเหรอ ฟังดูไม่ใช่ของที่ดีเลยนะ
神の目と何が違うの？
ต่างกับวิชั่นตรงไหนงั้นเหรอ มันจะดูดกลืนพลังชีวิตของผู้ใช้น่ะ
あ。
แล้วเราจะรักษาเขาได้ไหมอ่ะ คือถ้าเกิดมันเป็นทาทาริกามิอ่ะ ผมก็ยังพอแบบเออมีหวังใช่ปะ แต่พอมันเป็นเนตรมารแล้วอ่ะ พ่อดิลุกเคยตายมาแล้วอ่ะ จากจากไอเนียนไอเนตรมารเนี่ย เทเป้เอ้ย
どんどん疲れが溜まってきて、
ช่วงหลายวันมานี้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ
心の底で嫌な予感はしてたんだ。
และมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีคลุมเครืออยู่ในใจ
以前。
は戦った後に疲れを感じるだけだったけど、
ก่อนหน้านี้ก็แค่รู้สึกเหนื่อยหลังจากการต่อสู้มากขึ้นนิดเดียว
今日帰ってきたら目の前すらよく見えなくなってた。
นิดหน่อยนะครับแต่พอมาวันนี้อยู่ๆก็พบว่ามองเห็นทุกอย่างไม่ชัดซะแล้ว
はあ、
อ่าน่าเสียดายเป็นบ้าตอนแรกคิดว่าจะไล่ตามเธอได้ทัน
やっと君に追いつけたと思ったのに。 <laughs>
ไอ้พวกฟาตุยเอ้ย
やっぱり僕は
ฉันไม่ได้อยู่ในสายตาของเทพจริงๆด้วยสินะ
神の眼差しを受けられなかったんだね。一つ君に頼めるかな。
ตัวเอกช่วยฉันสักเรื่องได้ไหม
僕たちの隊服ができたら
ไว้ชุดประจำหน่วยของพวกเราทำเสร็จเมื่อไหร่เธอช่วยเอาไม้ฉัน
僕の分も持ってきてほしいんだ。それで
ส่ง
一緒に着てさ。
มาส่งให้ทีได้ไหม พวกเรามาเปลี่ยนด้วยกันนะ โอ้
<laughs> なんて表情してるんだ相棒。
ทำหน้าอย่างนั้นมันหมายความว่ายังไงกัน
大丈夫。
คู่หูอย่ากังวลไปเลยให้ฉันได้พักสักหน่อย
少し休むだけだから。
ไม่แน่อาจจะไม่เป็นไรแล้วก็ได้
少し休めばきっと。
てっぺい。
ครั้งนี้ผมผมไม่ไหวจริงๆว่ะไอ้
おい、どこ行くんだ？おい。
ยังจะนิ่งเฉยอยู่ได้เหรอไพมอนนายไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้เล่นตอนนี้เหรอวะ เราจะไปกระทืบสคารามูชเดี๋ยวนี้ โคโคมิ
鉄平の容体は？
ตัวเอกอาการเทเป้เป็นยังไงบ้าง ทำไมพวกเราไม่มีใครสังเกตเห็นอะไรเลยเล่า
すでに軍にあるすべての邪眼を接収するよう命を下しました。
ฉันได้ออกคำสั่งไปแล้ว ว่าให้ยึดเนตรมารทั้งหมดในกองทัพเอาไว้ พวกทหารพากันโวยวายใหญ่เลย
眼と知ってもなお使い続けたいと騒いでいるようですが。
พวกเขารู้ดีว่ามันคือเนตรมารแต่ก็ยังยืนยันที่จะใช้ต่อไป
この件はあなたに任せます。
ฝั่งนายจัดการเรื่องนี้ด้วยแล้วกัน
私は一度
ฉันจะต้องไปที่แนวหน้าสักหน่อย
前線へ向かわなければなりません。
ค้นหาว่าใครอยู่เบื้องหลัง
まさか
นึกไม่ถึงว่าพวกแกจะหาที่นี่พบ
君たちがここまでたどり着くなんてね。
ไม่เลวนี่
やるじゃないか。
แกออกมาแล้วใช่ปะ
面白い。
วัดกันตอนนี้เลยไหมล่ะ
久しぶりに再会したというのに、
น่าสนใจจริงๆ
今すぐにでも命のやり取りをしたそうな勢いだ。
เพิ่งจะเจอหน้ากันแท้ๆแต่ทำท่าทางยังกับจะเอาชีวิตกันอย่างนั้นแหละ บ้าเอ้ยเทเป้
おい、落ち着け。
เออตัวเอกใจเย็นก่อน นายไม่เห็นนะว่ารอบๆนี้มันเต็มไปด้วยทาทาริกามิอ่ะ บ้าเอ้ย เออ
そう、
ถูกต้องแบบนี้แหละ
それだ。怒れ、
จงโกรธแค้นเข้าไปสิ
憤怒しろ。この工場にある魔人の餌にとって
ความโกรธแค้นเป็นอาหารชั้นเลิศของความแค้นของเทพอสูรในโรงงานแห่งนี้
憤怒は最高の餌。
どうしたんだよ。
มันใช้ความชิงชังต่อมนุษยชาตินะครับ แล้วก็ความชิงชังต่อเทพ ยาเอมิโกะ นั่นไงทุกอย่างมันเป็นเหมือนอย่างที่เราพูดเลยครับ หมายถึงที่เราเคยคุยกันไว้ในไลฟ์ก่อนหน้าเนี่ย ว่าคนที่จะมาช่วยเราจากเหตุการณ์ที่สคารามุชทำให้เราสลบก็คือยาเอมิโกะนั่นเองครับ แต่ผมเพิ่งรู้ว่าที่แท้ไอ้คำสั่งล่าวิชั่นเนี่ยมันก็น่าจะมีฟาตุยอยู่เบื้องหลัง แล้วคิดภาพดีพอทุกคนสูญเสียพลังพวกนั้นไปอ่ะ ทำให้ฟาตุยก็มีโอกาสในการเผยแพร่
わらわの後に繰り返すんじゃ。
ไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้เนตรมาเนี่ยโอเคกลับมาที่เนื้อเรื่องก่อน
あーん。ほれ早く。
พูดตามฉันสิสามสองหนึ่งหนึ่งสองสามอ่าหนึ่งพูดเลยอีกหน่อย อ่าอ่ะพูดตามก็ได้
うむ、なる。
ほど、雷電将軍の技が再現できる好機とでも言おうか。
ถือซะว่ามันเป็นสื่อเวทที่สามารถสร้างการเคลื่อนไหว
わらわの記憶を頼りにそっくりに作ったものじゃ。
ของโชกุนละกันนะอ๋อ
あやつの武道が鈍っていなければな。
นั่นไงผมว่าแล้วเลย มันคือนิมิต training ที่ยาเอะสร้างไว้ให้เราครับ
天領奉行が謀反するよう仕掛け。
ฉันกำลังเตรียมปลุกปั่นให้เกิดการต่อต้านขึ้นในสำนักเทนริว ถ้าใช้เธอคนนั้นแล้วก็
汝をきっと雷電将軍の前へ導くことができるじゃろ
คิดว่าน่าจะสามารถพาเธอ กลับไปยังเบื้องหน้าของโชกุนได้อีกครั้งแน่ๆ ใช่แล้วล่ะดูเหมือนว่าเธอคนนั้นจะอยู่ด้านหลังของเธอแล้วล่ะ
う。もう背後におる。
หมายถึงยามคนทางซ้ายใช่ปะคนนั้นใช่ไหม ไม่ได้หมายถึงซาระ
動くな。お尋ね者が堂々と神社に現れる。
อย่าขยับนะเป็นแค่นักโทษหลบหนี ยังกล้าอวดดีโผล่หน้ามาที่ศาลเจ้าอีกเหรอ ชีส ชีส
八重宮司様、
ว่ามาตรงๆเถอะ
直接おっしゃっていただけますでしょうか。
ท่านกูจิ ต้องการพูดอะไรกันแน่
宮司様、
คุณกำลังจะบอกว่าตระกูลคุโจหักหลังโชกุเนตงั้นเหรอ
幕府を裏切った。
そうじゃ。
นี่ไม่รู้เลยเหรอซาระ
理解が早くて助かるの。
ใช่เลย เธอเข้าใจถูกแล้วล่ะ
八重宮司様。
สามวัน
みっかご、
อีกสามวันเธอค่อยกลับมาที่นี่
またここに来るとよい。証拠を渡してやろう。
แล้วฉันจะพิสูจน์ความจริงให้ได้เห็น
節が上層を手に入れたら、
สุดท้ายผมว่าได้ระเบิดกำแพงสำนักเทนริวเข้าไปแน่เลยวะ
小漏れ茶屋で集合する。
ไม่น่าจะมีคำว่า stealth อะ
それでいい？
เอาล่ะ เมื่อฉันได้เอกสารทางการมาแล้ว พวกเราค่อยไปรวมตัวกันที่โรงน้ำชาโคโมเระก็แล้วกัน ตกลงไหม
それと、
แล้วก็
もし節が
ถ้าฉันโดนจับขึ้นมาแล้วก็รบกวน
捕まったら、助けに来て。
ช่วยหนูด้วยนะ <laughs> หลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง ครู่เดียวเองเนาะ แหกแหก
確かに運動は成長を促すけど、
ถึงแม้ว่าการออกกำลังกายจะมีส่วนช่วยให้ตัวสูง
これは運動しすぎたかも。
แต่ดูเหมือนว่าจะออกหนักไปหน่อยแฮะ เอา
クラクラして、
มึนหัวไปหมดแล้วอ่ะทุกคน
みんな、回ってる。
ทุกคนกำลังหมุนหมุน
もう寝る。
<laughs> โอเค โอเค อย่างนี้เลยเหรอ นินจาแห่งชูบัสึบัน คุณหนู เออ นี่มัน
この封がされたもの、
ม้วนที่ถูกผนึกนี้น่าจะเป็นเอกสารทางการที่ทางสำนักเทนริว
天領奉行が将軍様に呈上した
จะแสดงต่อท่านโชกุนนะ
上奏で間違いないでしょう。それ以外にも、
นอกจากนี้นี่ก็คือจดหมายที่พวกเขา
これは彼らとファデュイの間で交わされた手紙ですね。
ใช้สื่อสารกับฟาตุย นั่นแหละ อันนี้แหละที่เราต้องการ เอกสารที่
どうやら
ที่ส่งให้กับฟาตุย
八重宮司。
อ่า อยู่นี่
ほう、
ฉันมาแล้ว
もう一人約束をしてた者も来たようじゃな。
โอ้โหคนรักษาสัญญาอีกคนหนึ่งมาแล้วล่ะ กว่าจะได้ของพวกนี้มาพวกเราลงมือลงแรงไปเยอะเลยนะ โดยเฉพาะสายุน่ะ
さらに渡すといい。
เอาให้ซาร่าดูเถอะ
自分で判断せよ。
ให้เธอเป็นคนตัดสินเอง อ่า ดูเหมือนจะไม่ใช่ของปลอม ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องกองทัพต่อต้าน ซันโกมิยะ แล้วก็แนวหน้าเลยสักคำ ผมเข้าใจความรู้สึกนะ ตอนนี้คุโจซาร่าก็น่าจะรู้สึกแล้วว่าแบบการกระทำของเธอไม่ได้ ไม่ใช่ความต้องการหรือความประสงค์ของโชกุน แต่ว่าเธอแค่ถูกหลอกใช้โดย โดยผู้นำตระกูลนะครับ
前線で命を。
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันยืนหยัดมาตลอด
กลับไม่ใช่แบบนั้น แท้จริงแล้วพวกเขาต่างก็น่ารังเกียจ คุโจซาระก็น่าจะคล้ายๆกับทหารหลายคนที่เรารู้จักกันมาแล้วอย่างอินาบะคิวโซหรืออย่าง ตัวมาซาโนริอะนะครับ คือ คือมันมันมันเละเทะไปหมด ยิ่งคนที่อยู่แนวหน้า ยิ่งเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาดีว่าแบบมันเป็นการสูญเสียชีวิต ที่ที่สูญเปล่าอะ ผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะโกรธแค้นของจริง แล้วหลังจากนี้เราก็น่าจะไปเข้าสู่
裏切り行為を許すわけにはいきません。当主に会って
กระบวนการแบบ อ่าเข้าเข้าเข้าร่วมกับทัพของซันโกโนมิยะอ้าวเฮ้ยไปเลยเหรอ
直接話してきます。
การทรยศเป็นสิ่งที่ยกโทษให้ไม่ได้ ฉันจะไปถามเรื่องนี้ต่อหน้าท่านผู้นำ ไม่ฉลาดเลยซาร่า น่าอะไรอ่ะ
鳴神大社のお守り。
เครื่องรางของศาลเจ้าแกรนนารุคามิน่ะ
ご利益のあるもので、
เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ฉันเลยเก็บไว้ให้เธอ
汝のために特別に残しておいたんじゃ。
โอเคฉันจะดูแลอย่างดีนะ พวกฟาตุยพวกนั้นก็แค่ถูกฉันหลอกใช้เท่านั้นแหละ พวกมันจะทำอะไรได้อะ นี่นี่คุณยังไม่รู้จักฟาตุยดีสินะ พวกเราก็มีโชกุนไรเดนที่ไม่มีใครเทียมได้ และมีมุโซโนฮิโตชัจิ นี่แกหลอกใช้เทพอย่างนั้นเหรอ ไล่ตามคุโจซาระไปยังเทนชูคาคุ ไป เฮ้ย อะไรอะ พวกนาย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คงไม่ใช่ว่าซาร่าพยายามจะเข้าไปหรอกใช่ป่ะนี่เธอจัดการ ทหารด้วยตัวคนเดียวเหรอ ผมว่ามันมันแปลกไปหน่อยนะ ซินยอร่าโชกุนไรเดนแล้วซาร่าอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่กับเราอยู่ในอยู่ในตี้ แสดงว่าตอนนี้ฟาตุยมันเริ่มเผยท่าแท้แล้วครับ น่าจะใช่ มันเลยโจมตีเข้ามาที่นี่แน่เลย
あ、九条サラが淑女に。
เออคุโจซาระ ถูกซินยอร่า
稲妻の民が犯した過ちは
โอ้ไม่นะ คนของอินาซึมะ
私が裁きます。
ทำผิด
あなたの出る幕ではありません。
ก็ต้องให้ข้าเป็นผู้ลงโทษเจ้าไม่มีสิทธิ์นั้นซินยอร่า
淑女。
それは申し訳ございませんでしたわね、
ต้องขออภัยด้วย จริงๆท่านโชกุน
将軍様。
ถึงเวลาจบเรื่องนี้แล้วซินยอร่า
決着。
<laughs> จบเรื่องงั้นเหรอ ห้าห้าห้าบวก
私もあんたの顔は見飽きてきたところよ。
ฉันเองก็เบื่อหน้าเธอแล้วล่ะ
でも、あんたがそんな無謀な人だとは思わなかったわ。
ฉันเองก็ไม่อยากจะเจอคนที่ใจกล้าไม่กลัวใครแบบเธอแล้วเหมือนกัน เมื่อกี้ตัวเองไม่มีเสียงใช่ปะฉันจะ ฉันต้องการประลองกับเธอต่อหน้าโชกุน ฉันยอมรับว่านี่มันเหนือกว่าที่ฉันคิดไว้
でも敗者は
แต่ว่าผู้แพ้อาจจะต้องตาย
死ぬのよ。
เธอคิดดีแล้วใช่ไหม
わかってるのかしら。
เอาดิ มาดิครับ
旅人。
แกทำขนาดนี้กับเมืองนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าอะไรจะอยู่เบื้องหลังแต่การสูญเสียและความตายเป็นความจริง
じゃあ、ここは甘んじて
เราจะมองข้ามจุดนี้ไม่ได้โอเคถ้าอย่างนั้น
あんたと一曲踊ってあげるわ。
ฉันยอมรับระบำดาบ
あんたと私、
ประลองกับเธอไปจนไม่
どちらかの命が
ไปจนไม่เธอก็ฉันสิ้นชีวิตก็แล้วกัน
尽きるまで。
ซินยอร่าจะตายที่นี่เหรอ ไม่มั้ง ไฟมอสไม่น่าจะตายที่นี่นะ ไฟมอสนี่ดูจะเป็นอะไรที่สำคัญมาตั้งแต่
お望み通り
ในเกในฮงไค Impact แล้วครับ
執行官の権能と優雅さを見せてあげるわ。
นี่คือการตีความอำนาจและอะไรสักอย่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงได้เจอกับประโยคนี้ซ้ำๆอยู่แล้วในใน World Boss นะครับ เดี๋ยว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 ดิ เดี๋ยว Crimson Witch โอเค เป็นไม่ต้องสงสัยละเธอคือ Crimson Witch of Flame
蒼白の炎で天平を溶かし た今、私 の苦痛を見届けるがいいわ。
Pale Flame ได้ละลายน้ำแข็งแล้ว โรซาลิเน่ โรซาลิเน่ คูชาคาล โลฟาเซอร์ อะไรวะเนี่ย ผมอ่านไม่ออกอ่ะ นั่นคือภาษาอะไรล่ะนั้น อืม แต่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะมาเป็นบอส ให้เราสู้ในตอนนี้อ่ะ มันไม่มีนัยยะอะไรเลยนี่หว่า เธอไม่จำเป็นต้องรีบออกมาขนาดนี้ แสดงว่าผู้บริหารคนใหม่กำลังจะมาถือกำเนิดแล้วครับ แพนทาโลเน่ แล้วก็เปียโร ตัวละคร Harbinger ทั้งหมดอาจจะได้รับการเปิดเผยเร็วๆนี้นะ ใช่ผมเดา เพราะว่าลาซินโยล่ามันเปิดเผยตัวตัวจริงออกมาแล้วอะความน่าสนใจของ character ตัวนี้น่าจะถดถอยลง หมายความว่าเขากำลังมีแผนที่จะแนะนำ Harbinger คนต่อไป
業火の抱擁。
ผมอยากรู้ว่าแพนเทโลเน่เป็นใคร โอเคเรียบร้อย โอ้โห ดีนะ เอามือมาเซ็นเซอร์ พลังของเธอ
なんで。
แต่ว่าทำไม ทำไมล่ะเหรอ ซินยอร่า ก็เพราะว่าฉัน เฮ้ย เดี๋ยวไม่ไม่ไม่โชกุนอย่า อย่านะ โชกุนจะทำอะไรซินยอร่า อย่า
私はスネージナヤの使節なのよ。
ฉันเป็นทูต
私に手を出すのが
สเนชินายาเธอก็รู้ว่าผลของการกระทำจะเป็นยังไง
どういうことか。
ฉันสาบานว่าถ้าเธอเหวี่ยงดาบใส่ฉัน
私に刀を振るなんてあんたの国よ。
ฉันจะทำให้ประเทศของเธอ
あんたが大事にしてる稲妻を
พวกฟาตุยจะทำ
私たちパディが止まれと言ってるの。これは命令よ。あんた、それにあんたたち、
ซินยอร่า
私が。
หนีไปสิโว้ย หนี
あなたは永遠の敵。ですが、勝者の栄誉は認めましょう。
มันเลวร้ายกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยว่ะ
生きこの天守閣から去ることを許します。
ผมนึกว่าเขาแค่จะทำให้ซินยอร่าจืดจางโดยการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับตัวเธอ นี่มันฆ่าเธอตายไปแล้วนี่หว่า โอ้แป๊บนึงผมตั้งสติแบบ ซินยอร่าตายแล้ว สืบสมควรโดนอะไรล่ะไพมอน
執行官たちは
เรา
神の心を集めて
เรายังไม่ได้ฟังความข้างเธอเลยอะ
何がしたいんだ？
おい、旅人。
เราจะตัดสินคนแบบนี้ได้ยังไงเอ้า ตัดสินคนข้างเดียวแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
やっぱり
ฮึบไว้นะพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่
早くここを離れよう。なんか
ทำไมตัวเอกเหมือนกับเสียความ
嫌な予感がする。
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเอกอ่ะ มุโซโนฮิโตทาจิ อันนี้น่าจะเป็นความคิดในหัวของตัวเอกนะ
そういえば
ทำไมผมรู้สึกเหมือนมันเป็นบรรยากาศคล้ายๆไอ้นั่นเลยอ่ะ
あの無双の人たち、強すぎてわけわからなかった。
อ๋อผมเข้าใจละ การประลองต่อหน้าโชกุนมันเป็นมีความหมายอย่างนี้นี่เอง
あの一撃が本当に無敵ならライデン将軍を倒すなんてできるわけない。
งั้นเพื่อนของคาซึฮะนี่คือชะตากรรมเพื่อนของคาซึฮะเหรอ หลังจากแพ้ต่อหน้า โอ้ไม่นะ
ミコが言ってたな。オイラたちに千手百目心像の前でもう一回一心浄土に入れって。でも今
ดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์ ทำไมผมรู้สึกเหมือนอยู่ในไอ้นั่นเลยวะ Little Nightmare
オイラたち自分の身すら守れない。
เดี๋ยวตัวเอกมันจะแบบ
計画は一旦置いておこう。
เนี่ยตัวเอกมันเดินแล้วก็มีมีทุกคนแบบเนี่ย
空気中に
ดูเหมือนเสียงกระแส
電気の流れる音が。
สายฟ้า
息が
ไหลวนในอากาศไม่หยุดเลย
うまくできない。
หน้าอกแน่นจนหายใจไม่ออก
旅人、大丈夫か？
นักเดินทางนายยังไหวไหมทำไมไม่พูดล่ะ
なんで何も言わないんだ。
เกิดอะไรขึ้นกับตัวเอกอะตัวเอกเป็นอะไรอะ เสียงข้างนอกดังมาก ตัวเอกเป็นอะไรไปอะทำไม
確かに
ทำไมเหมือนเขาโดนพลังบางอย่าง
天守閣からざわついた声が聞こえる。
ดูเหมือนจะได้ยินเสียงมาจากทางด้านนอกของเทนชูคาคุนะ
何か起きたのかな。
หรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
あの護衛、すごく緊張してるみたいだ。
ทหารยามพวกนั้นดูเป็นกังวลมากเลยอะพวกเราไปดูกันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น
何が起きたのか見に行ってみようぜ。
เกิดอะไรขึ้นกับตัวเอกวะเนี่ย โกโร่คาซึฮะ เฮ้ย คาซึฮะก็กระโจนมาช่วยเราใช่ป่ะ แล้วทำไม ทำไม
いつの日か
เฮ้
雷帝に相対する者がこの地上に現れる。
จะต้องมีสิ่งมีชีวิตบนพื้นดินที่กล้าเผชิญหน้ากับ คาซึฮะ activate ท่าสายฟ้า เสียงของเพื่อนเขายังอยู่อย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่ามุโซโนฮิโตทาจิมันรับวิญญาณของทุกคนเอาไว้ใน ในนั้นน่ะ ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ในมุโซโนฮิโตทาจิเหรอ จะอะไรก็ช่างแหละ
อย่าบ้าเอ้ยวางแผนก่อนสิวะหนีก่อนน้ำมันเทพนะเฟ้ย โอเค มันคืออะไรอะ
どうしよう、あいつらじゃライデン将軍の相手にならない。
ทำไงดีพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโชกุน นั่นแหละแผนการของย่าเองไง เข้าไปอยู่ใน ในโลกแห่งใจบริสุทธิ์ โอเคแล้วทีนี้ก็แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าตัวเอก พระอวโลกิเตศวร
またお会いしましたね。
เจอกันอีกแล้วสินะ